สวัสดีครับ ถนนเส้นนี้คือถนนสายทางบ้านกว้าวช่วงที่ สาม ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านกว้าว ตำบลบ้านน้ำพุ อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำพุ อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ใช้ในการสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านและขนส่งผลผลิตทางการเกษตร แต่เนื่องจากถนนเส้นนี้ ใช้มานานหลายปีทำให้ถนนมีการชำรุดเสียหาย ผิวถนนหลุดล่อน อาจเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำพุ จึงได้จัดทำโครงการเสริม ผิวราดยางแอสฟัลต์คอนกรีตสายทางบ้านกว้าวช่วงที่ สาม เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการสัญจรไปมา แต่เนื่องด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำพุ มีงบประมาณไม่เพียงพอ ในการดำเนินการ จึงขอเสนอโครงการนี้ต่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนและอนุมัติงบประมาณ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำพุดำเนินการในลำดับต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ